โรคความดันโลหิตสูงบางทีเราจะรู้ก็ต่อเมื่อเราวัดความดัน ส่วนใหญ่โรคกลุ่มนี้ก็มักจะมาจากไลฟ์สไตล์แล้วบางทีมันเป็นเรื้อรังอาหารที่ช่วยในเรื่องความดันสารเสริมอาหารเหล่านี้เป็นตัวช่วยแต่เราไม่สามารถละเลยการปรับไลฟ์สไตล์การออกกำลังกายการกินอาหารที่ถูกต้องการคุมโซเดียม
สวัสดีครับคุณหมอท็อป
สวัสดีครับหมอท็อปนะครับนายแพทย์นิธิวัฒน์
อ่ะ
ศรีกาญจนวัฒน์นะครับเป็นอายุรแพทย์แล้วก็ไปศึกษาต่อด้านเวชศาสตร์ชะลอวัยและฟื้นฟูสุขภาพแล้วก็โภชนาการเพื่อสุขภาพ
หมอกับหมอท็อปตอนนี้ทำงานอยู่ด้วยกันที่ Health Focus Clinic หลักๆทำงานในการดูแลโรคเรื้อรังความดันเบาหวานไตวายโรคหัวใจโรคหลอดเลือดสมองต่างๆวันนี้ก็เลยจะชวนคุณหมอท็อปมาคุยในเรื่องของหลักการที่เราดูแลโรคเรื้อรังเป็นยังไงกันบ้าง
โรคความดันปกติแล้วหลักการในการดูแลของหมอเองที่ดูคนไข้ก็จะมีหลักๆอยู่5ข้อข้อที่1โดยปกติต้องบอกก่อนว่าโรคความดันโลหิตสูงอาจจะไม่ได้มีอาการชัดเจนแต่ว่าบางทีเราจะรู้ก็ต่อเมื่อเราวัดความดันก็จะเจอว่าความดันถ้าเกิดตัวบนเกิน140ตัวล่างเกิน90มิลลิเมตรประหลอดเข้าข่ายว่าเป็นโรคความดันโลหิตสูงเวลาเจอโรคความดันโลหิตสูงอันดับแรกปกติหมอจะดูก่อนว่าโรคความดันที่เกิดขึ้นเป็นผลจากโรคอื่นที่เป็นเหตุนำมาก่อนหรือเปล่าถ้าเราไปแก้เหตุอันเนี้ยบางทีความดันก็สามารถหายได้อย่างเช่นคนที่มีโรคไตเป็นถุงน้ำโรคไตอักเสบโรคหลอดเลือดที่ไตตีบโรคเนื้องอกของต่อมหมวกไตคนที่ใช้ยาความดันตั้งแต่3ตัวขึ้นไปแล้วก็ยังคุมความดันไม่ได้บางทีเราส่งตรวจวินิจฉัยเจอว่าเป็นโรคกลุ่มนี้บางทีเราแก้ก่อนโรคความดันก็จะดีขึ้นได้เร็วแม้กระทั่งบางคนเนี่ยที่อาจจะน้ำหนักเกินแล้วก็มีประวัติว่านอนกรนมีภาวะหยุดหายใจขณะหลับถ้าเป็นนานระดับหนึ่งก็เป็นต้นเหตุของโรคความดันได้เหมือนกันอันที่2ถ้าไม่ได้มีสัญญาณของอาการที่บอกไปข้างต้นเราเรียกว่าเป็นโรคความดันโลหิตสูงชนิดปฐมภูมิส่วนใหญ่โรคกลุ่มนี้ก็มักจะมาจากไลฟ์สไตล์แล้วบางทีมันเป็นเรื้อรังตั้งแต่โภชนาการที่ไม่ดีความเครียดการพักผ่อนที่ไม่ดีการไม่ออกกำลังกายรวมถึงมลพิษมลภาวะต่างๆทำให้ร่างกายเสียสมดุลไปนานๆเกิดการอักเสบขึ้นเรื้อรังในร่างกายทำให้เกิดโรคเรื้อรังต่างๆได้หนึ่งในนั้นก็คือโรคความดันโลหิตสูงเพราะฉะนั้นเราก็จะมาเช็คตั้งแต่ว่าไลฟ์สไตล์การนอนเป็นยังไงได้มีการออกกำลังกายอยู่หรือเปล่าน้ำหนักเกินหรือเปล่าบางคนน้ำหนักไม่เกินแต่ว่ามีสัดส่วนไขมันเยอะถ้าในผู้ชายไม่อยากให้สัดส่วนไขมันเกิน 20% ผู้หญิงสัดส่วนไขมันไม่ควรเกิน 30% แม้กระทั่งยาการกินยาแก้ปวดกลุ่ม NSAID เป็นระยะเวลานานๆแล้วก็ยาคุมกำเนิดก็เป็นหนึ่งในต้นเหตุของโรคความดันโลหิตสูงได้เหมือนกันถ้าเกิดว่าเป็นคนที่มียูริกสูงแล้วเป็นเรื้อรังก็จะสัมพันธ์กันกับความดันโลหิตสูงแล้วก็ถ้าอินซูลินสูงเรื้อรังก็ทำให้เกิดทั้งโรคความดันและโรคเบาหวานได้ข้อที่3เมื่อเรารู้แล้วว่าเราเป็นความดันอันเนี้ยเราจะต้องมาปรับไลฟ์สไตล์ปรับอาหารแล้วก็มาออกกำลังกายทีนี้อาหารอะไรบ้างที่ช่วยในเรื่องความดันหลักๆก็คือจะเป็นอาหารที่มีโพแทสเซียมโซเดียมเนี่ยจะเพิ่มความดันแต่โพแทสเซียมจะช่วยลดความดันได้ในขณะที่แมกนีเซียมช่วยในการคลายตัวของหลอดเลือดในขณะที่แคลเซียมใช้ในการหดตัวของหลอดเลือดอาหารอะไรบ้างที่มีโพแทสเซียมสูงจำง่ายๆมีฝรั่ง มันกล้วย แต่ก็จะมีอาหารกลุ่มอื่นๆอีก เช่นพวกธัญพืช เมล็ดฟักทอง อัลมอนด์ อาหารที่มีแมกนีเซียมสูงจะอยู่ในกลุ่มพวกผักใบเขียวปลูกดิน ปริมาณแมกนีเซียมจะเยอะกว่าพวกผักที่ปลูกน้ำ เช่นผักคะน้าผักโขมอะไรพวกนี้ แร่ธาตุที่กินแล้วทำให้ความดันสูง อันนี้ตรงไปตรงมาเลยก็คือโซเดียม ถ้าเกิดว่าเป็นโรคความดัน เราจะแนะนำให้จำกัดปริมาณโซเดียม เกลือ 5 กรัม หรือเกลือ 1 ช้อนชาเนี่ย ถ้าเกิดว่าเป็นน้ำปลาประมาณสัก 4 ช้อนชา ก็ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะเศษๆพูดง่ายๆก็คือทั้งวันเนี่ยถ้าเรากินเกลือแกง 1 ช้อนชา หรือน้ำปลา 1 ช้อนโต๊ะก็เต็มโควต้าแล้ว ซึ่งถ้าเรากินอาหารนอกบ้านเนี่ยยากมากเลยในการคุมปริมาณโซเดียม ถ้าเราสามารถทำอาหารรับประทานเองที่บ้านได้ ก็จะช่วยในการควบคุมโซเดียม เพราะเราสามารถเลือกปริมาณที่เราจะใส่ได้ หรือเราอาจจะใช้พวกเครื่องปรุง low sodium แล้วก็บางทีเขาจะใช้โพแทสเซียมเป็นตัวทดแทน อันนี้ต้องบอกก่อนว่าคำแนะนำอันเนี้ยเป็นคำแนะนำกลางๆของคนที่เป็นโรคความดันทั่วไปเนาะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าแต่ละคนไม่ได้มีโรคเรื้อรังโรคเดียว กลุ่มนี้อาจจะใช้คำแนะนำนี้ไม่ได้ทั้งหมด อาจจะต้องลองคุยกับหมอที่ปรับยาประจำด้วยเช่นกัน แล้วก็ถ้าใครที่สูบบุหรี่หยุดสูบบุหรี่ได้ก็จะช่วยได้เยอะเลย ในบุหรี่มันจะทำให้เราเกิดอนุมูลอิสระได้ค่อนข้างเยอะ แล้วก็พวกพิษโลหะหนักเราก็จะได้จากบุหรี่ มันก็จะเกิดการอักเสบจากอนุมูลอิสระที่เกิดจากพิษโลหะหนักอันนั้น แล้วก็ไลฟ์สไตล์สุดท้ายก็คือการออกกำลังกาย การออกกำลังกายเนี่ยสำคัญมากๆในคนไข้ที่เป็นโรคความดัน โรคความดันมันเป็นโรคที่หลอดเลือดมันแข็งแล้วมันไม่ยืดหยุ่น การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอเนี่ยจะช่วยทำให้หลอดเลือดยืดหยุ่นมากขึ้น การควบคุมความดันก็จะดีขึ้น การออกกำลังกายที่แนะนำให้ออกทั้ง2แบบเลยก็คือ cardio แล้วก็ weight training สมมุติว่าถ้าถามว่าระหว่าง cardio กับ weight training อันไหนลดความดันได้ดีกว่ากัน weight training จะลดความดันได้ดีกว่า cardio แต่ cardio ก็จะมีข้อดีในแง่ช่วยในเรื่องหัวใจ เพิ่มอัตราเผาผลาญของร่างกาย การช่วยเรื่องระบบไหลเวียนของร่างกายอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ข้อที่ 4 หลักการในการดูแล ถ้าเราเป็นโรคความดันแล้วเราต้องมอนิเตอร์ค่าความดันของตัวเราเอง แนะนำว่าใครก็ตามที่ถูกวินิจฉัยว่าเป็นโรคความดันโลหิตสูง ควรมีเครื่องวัดความดันไว้ที่บ้าน ก็จะแนะนำให้จดความดันสัก 2-3 ครั้งต่อวัน อาจจะเป็นช่วงเช้า ช่วงเย็น ช่วงก่อนนอน เราก็จะพอเห็น pattern คร่าวๆว่าความดันเราสวิงยังไง มันสูงช่วงไหน มันก็อาจจะเอามาใช้เป็นข้อมูลของหมอในการว่าถ้าเราจะจ่ายยาความดันเวลาไหนที่เหมาะกับการใช้ยาความดันมากที่สุด อย่างน้อยก็ 3-7 วันนะก่อนมาเจอหมอว่าความดันณตอนนี้เป็นยังไงในแต่ละช่วงเวลา ถ้ากินยาความดันอยู่ เราก็จะเอามาใช้ในการปรับยาความดันให้ดีขึ้นได้นะครับ ข้อที่ 5 เป็นเรื่องของหลักการใช้ไม่ว่าจะสารเสริมอาหารหรือยาในการคุมความดัน ในคนที่มีโรคร่วมบางอย่าง โดยเฉพาะโรคหลอดเลือดหัวใจ หรือโรคหลอดเลือดสมองไปแล้วเนี่ย เกณฑ์ในการเริ่มยาความดันอาจจะไม่ได้ใช้ที่ 140/90 เราอาจจะลดลงมา อาจจะอยู่ในช่วงประมาณ 130 80 ทีนี้ถ้ายังไม่ได้เริ่มยาอย่างเช่นความดันยังไม่เกิน 140 90 แต่ว่าปริมๆเราเริ่มสูงแล้วอย่างเช่นเกิน 120 80 ทุกครั้งที่วัดเลยอ๋อต้องบอกว่าเกิน 120 80 เนี่ยคือตัวใดตัวหนึ่งก็เอาแล้วจะดูเรื่องสารเสริมอาหารที่อาจจะช่วยในคนที่มีโรคความดันอันที่1ก็คือแมกนีเซียมจะช่วยให้หลอดเลือดคลายตัวได้ดีขึ้นแล้วก็ช่วยทำให้ร่างกายอยู่ในภาวะผ่อนคลายช่วยในการนอนหลับได้ด้วยเราอาจจะกินประมาณสัก200มิลลิกรัมก่อนนอนอย่างนี้ก็ได้นะครับโดยฟอร์มที่ดีก็คือเป็นฟอร์มคีเลตแมกนีเซียมจะดูดซึมได้ดีแล้วก็มีส่วนช่วยในเรื่องความดันแล้วก็ L-arginine ก็จะเป็นสารตั้งต้นในการสร้างไนตริกออกไซด์นะครับซึ่งก็จะช่วยให้หลอดเลือดขยายตัวซึ่งจะคล้ายๆกับเวลาที่เราไปออกกำลังกายแล้วหลอดเลือดขยายตัวก็จะช่วยในเรื่องของการลดความดันได้ถ้าเป็นอาหารเสริมอื่นๆเนาะก็อย่างเช่นกลุ่มวิตามินซีนี่แหละที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระรวมไปถึงกลุ่มโคเอนไซม์ Q10 ที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระแล้วเป็นตัวที่เป็นแหล่งพลังงานที่ดีของเซลล์ก็จะช่วยลดการอักเสบในร่างกายได้แล้วก็อาจจะช่วยในเรื่องของการควบคุมความดันได้แต่ยังไงก็ตามสารเสริมอาหารเหล่านี้เป็นตัวช่วยแต่เราไม่สามารถละเลยการปรับไลฟ์สไตล์การออกกำลังกายการกินอาหารที่ถูกต้องการคุมโซเดียมอย่างที่หมอพูดไปก่อนหน้านี้ได้อันนั้นยังคงเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดอยู่นะครับ